เฟอร์นันด์อยู่ไหน ขอตรงนี้มันไม่ได้ใช้เนาะขอเยอะ โอเคขอยืม furnace ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเอามาคืนท่านผู้ชมเตือนด้วยนะว่าต้องมาคืนตรงนี้ฮะโอเค เข้าใจไหมเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขอเก็บ ไอ้ถ่านไว้ตรงนี้ก่อนเตือนด้วย โอเคเอา Minecraft with Furnace มาอย่างนี้ขอหนึ่งถ่านปึ๊บปึ๊บ ถามว่าทำไมต้องใช้รั้วก็เพื่อการไม่ให้เพจ NPC มันหนีออกมาไง อย่างนี้เสร็จปุ๊บปุ๊บ ล้อมรอบมานิดนึงไม่ให้มันหนี ถามว่าใช้จำนวนเยอะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแบบอนาคตเราจะได้สร้างเยอะขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่นะ ไม่เลย โย่ NPC สักตัวหนึ่งมาออกมาสักตัวหนึ่งอะได้ไหมเพื่อน นี่ขึ้นไปยังเอ่ยอ่ะขึ้นไปเลย เดี๋ยวนะ นายขึ้นไปสิไอ้อ้วน อ่ะวางอีกคันหนึ่งได้ไหมเอ่ยฮัลโหล วางอีกคันหนึ่งปุ๊บ ครบหรือยังเอ่ยอ่ะครบแล้วอ้ายช่วยด้วย อย่าตายอย่าตาย อะไรเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะเรามองอะไรไม่เห็นละ โอ้ my god อย่ามาเลี้ยง NPC แบบนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราขนส่งไปตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะ เอ้ยอย่าดันสิ NPC ไอ้พวกจมูกแหลมทั้งหลายเอ้ย นายขึ้นไปนะขึ้นไปสิเจ้ารถบ้า ไอ้ Minecraft บ้าขึ้นไปสิ เฮ้ย Minecraft บั๊กเหรอ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะ Minecraft โอ้ย เดี๋ยวว่าฆ่าทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวนะครับใหม่ครับใหม่ เดี๋ยว เอา NPC ชุดเขียวนี้ไป ไม่เราไม่ต้องการพวกเอง ออกไป ตายไปเลยไม่มีใครแคร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ก็บอกให้ขึ้นไปไงอ้วน จะฆ่าทิ้งให้หมดแล้วเนี่ยอารมณ์เสีย เตรียมดาบไว้เลย รถมานี่ อยู่ไหนเนี่ย NPC ของเรา NPC ฆ่าทิ้งให้หมดเลยเนี่ย เนี่ยมันบั๊ก Minecraft อะ เฮ้อ ตายไปเลย NPC ไร้ประโยชน์ อ้าวฮัลโหล Minecraft ไปเฉย ไม่รอกันเลยนะ ถ่านหมดด้วยอ้าวตายแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราที่จะถ่านหมดตอนนี้ เพราะเราได้มี Ender Chest มาแล้ว มาเลย ตายง่ายเนาะ ของคุณนะขึ้นไปนะครับ ไปเลย อีกตัวหนึ่งมานี่เลยไอ้เจ้าว่า นี่ใครจะเป็นอาสาสมัครเอ่ย เฮ้อคุณเฮ้อคุณจะเป็นอาสาสมัครไหมเอ่ย ถ้าคุณสนใจเป็นอาสาสมัครก็ขึ้นไปเลย ไปเลย ชึกกระชักชึกกระชักปุดปุด ไป โอ้ย อย่างนี้จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย นี่แน่ กันไว้อย่างนี้เลย ต่อไปก็คือไปเอาเจ้า With Furnace จากคันหน้ามา คันหน้าอยู่ไหนคันนี้ นี่โหลงอย่างเร็ว ฟาร์มพัง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาซ่อมทีหลัง อ่ะ NPC เอารถไมค้าอ่ะ อย่าบอกว่านายมาคนเดียว โอ้ย บินไม่ได้อีก แล้ว Minecraft with Furnace อะไรอยู่ไหน อี skin Windows 10 นี่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ได้แหลก เฮ้ยแล้ว Minecraft with Furnace อ่ะ เฮ้ย with Furnace อ่ะ อยู่ไสอยู่ไส with Furnace with Furnace อยู่ไส นี่ไงแอบอู้อยู่ตรงนี้เหรอฮะเพื่อน อ้าวฮัลโหล อึ๊บโอ้ยแหลกอยู่ได้ จะแหลกอะไรนักหนา โอ้อารมณ์เสียเดี๋ยวนะวันนี้ฮะจะได้ไปเป็นคลิปหัวร้อนแห่งโลก <laughs> ไม่ใช่ พูดเล่นพูดเล่นโอเคเอา furnace มาอย่างนี้ ขามาเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทำยังไงกลับบ้านสิใช่ เดี๋ยวนะเราแปะคืนที่เดิมก่อนแล้วเราก็บินกลับ สัญญาว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะใช้ shader ในการเล่นเกม Minecraft NPC อ้าว NPC อ้าวเฮ้ย ทำไมเหลือนายอีกแค่ตัวเดียวโดดเดี่ยวไหมเพื่อนฮะเหงามากเลยเพื่อน โอ้ แต่ละตัวอีเนอร์ กว่าจะเข็นได้ นี่แน่เอา เร็วอยู่ไหนเร็วอยู่นี่โอเค อ่ะเอามาอึบอึบ หัวร้อน ยอมใช้ก็ได้ ไป ไปจัดไปเพื่อน เอา ที่เหลือเราก็คงปล่อยไว้อย่างนี้แหละเนาะ เราก็คงไม่ได้ใช้ที่นี่แล้วแหละแล้วก็วางไว้เป็นอนุสาวรีย์เฉยๆ เอ้า ก็ว่ามันอู้อะไรอ๋อ <laughs> น่าสงสาร NPC เนาะ เดี๋ยวเราไปเอา Diamond Hoe มาด้วย คือหลายคนก็อาจจะได้ดู รูปภาพใน Facebook แหละ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไม่เข้าใจมันคืออะไรก็ไปดูซะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Diamond Hoe ของเรา เอ้า ซึ่งตอนนี้ ของ Minenine นะฮะ ได้มีการ จัดตั้งกลุ่มของ Minenine ขึ้นมานะฮะก็สามารถเข้าไปโหลดไฟล์ทุกอย่างได้เลยนะฮะ ทุกอย่างจะเป็นไฟล์นะฮะก็คือจะอยู่ใน Facebook Minenine Group นะฮะสามารถเข้าไปที่แฟนเพจแล้วก็ กดดูข่าวได้เลยมาแล้วมาแล้วแมนเอื้อ ไป เราก็จะต้องให้มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะตอนกลางคืนมันก็จะอยู่ใกล้กันอยู่ละ ตรงไหนอีกตรงไหนเด้งอ่ะตรงนี้เด้ง ตรงไหนอีกตรงไหนอีกหมดแล้วเนาะโอเค ซึ่งเราก็ลืมเอาเตรียมบล็อกมาไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเรา นี่แน่ stone ปึ๊บปึ๊บ ไม่เอา stone ธรรมดาสิเอา stone brick คุณ NPC โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยมาก แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะเนี่ยประเด็น คือมันจะมืดหรือมันจะเช้า นั่นสิมันจะมืดหรือมันจะเช้า มันกำลังจะมืด ใช่ไหมใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า NPC นายก็ติดกับอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ ลาก่อน NPC เราจะไม่ได้เจอนายอีกตลอดชาตินั่น โอเคคือเราทำอย่างนี้ก็เพื่อให้มันแบบผสมพันธุ์กันนะเราจะได้มี NPC ไงเข้าไปสิ จะออกมาทำไม โอเคนะฮะก็อุดไว้อย่างนี้นั่นเอง แล้ว shulker อยู่นี่ โอเค ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ขุดเก็บเข้าเหมือนเดิมแปะปึ๊บ ขุด ไปกลับบ้านแค่นี้แหละนะฮะก็จบแล้วเป็นวิธีการ ทำอะไรที่ง่ายมากไม่ต้องสอนก็ได้มั้ง โอเค เรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่าไอ้ ทำไมมาอู้อยู่ตรงนี้เอ่ยเพื่อน โอเค ไปบินกลับบ้านอู้หูสวยมาก สวยงามเหลือเกินโอเค เราจบคลิปกัน ดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่งจบคลิปสิเราสัญญาอะไรกันไว้เอ่ย คนดูจำได้เปล่าฮะ อย่าบอกว่าลืมไปแล้วนะ นี่ไงเอามาแปะคืน ข้างๆมันเห็นไหมเห็นไหมเห็น pressure plate ไหมนะมันขยับก็คือเป็นบั๊กของ อะไรนะ texture pack shader pack หรืออาจจะไม่ใช่บั๊กก็ได้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะที่เหลือเราก็เก็บไปนะ เก็บได้เก็บไป แล้วว่าเราคงถึงช่วงเวลาที่เราควรจะขยายรังแล้วล่ะ มันเริ่มเต็มแล้วบ้านเราเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปการลาก NPC เข้าบ้านนะฮะแต่ว่าเราก็ฆ่า NPC ไปหลายตัวเหมือนกันอีกกันนะ คือแบบ บ้าน NPC โล่งไปแล้วนะก็ NPC อยู่ข้างนอกแทน <laughs> นะฮะในวันนี้เราได้สร้างโครงสร้างฟาร์มเหล็กแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นหน้าตาแบบนี้นี่เอง ซึ่งถ้าคุณไม่รู้ว่ามันสร้างยังไงคุณก็ไปดูในออกอากาศสดได้นะฮะย้อนหลังนั่นเอง เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบลานสังหารนั่นเองเราจะต่อขึ้นไปเท่าไหร่ดีนะฮะ หนึ่ง หนึ่ง ถามว่าเราจะต่อขึ้นไปเท่าไหร่ เราขอต่อเป็นประมาณ24 บล็อกแล้วกันนะฮะ 1 แล้วนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 เอ้ย สูงไปปะเนี่ย ไม่น่าจะสูงไปหรอกเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโอเค ตรงนี้ใช่ไหม ตรงใช่ไหม ดี 2 3 4 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนะฮะ <coughs> ตรงนี้คุณอุดไว้ก่อนเลย เวลาเราวางน้ำผิด มันจะได้ไม่ไปโดนลาวา 1 2 3 4 5 6 7 8 <coughs> เราก็จะต้องต่อมาอย่างนี้นั่นเองนะฮะ 8 บล็อก ทำไมต้องเป็น8ทำไมต้องเป็น8 1 2 3 ขอนับก่อนสิ 5 6 7 8 ทำไมต้องเป็น8 ก็เพราะว่าน้ำไหลได้ไหมครับ น้ำไหลได้กี่บล็อกครับ คุณรู้ไหม ก็8ไง นั่นแหละฮะ เราก็จะต้องทำให้เข้ากับจำนวนน้ำเพื่อให้น้ำมันพัดพาเจ้า iron golem ลงไปนั่นเอง <coughs> 1แล้ว 2 3 4 5 6 7 8 ทำอย่างนี้ไปทุกด้านเลย งานงอกเลยทีนี้ <laughs> อย่างนี้ ถามว่าทำไมต้องทำขอบกั้นด้วย ก็เพื่อกั้นเราไม่ให้ตกนั่นแหละ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรมากหรอก นี่ไง ตอนมาอย่างนี้ ปึ๊บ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  โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ครบลูกสารทิศ หวังว่าแฟนทอมคงไม่เกิดนะ เพราะเราได้นอนไปแล้วอะ ถ้ามันแฟนทอมยังเกิดได้อีกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ Minecraft เราได้ขอบหนึ่ง เราได้มุมหนึ่งมุมแล้วนะฮะ ต่อไปก็สองมุม ไป จัดไป 1 2 3 4 5 6 7 8เราต้องสร้างให้ชินนะฮะ คือถามว่าเราจะสร้างฟาร์มเหล็กแค่ฟาร์มเดียวไม่มีทางไม่มีทางเราก็จะได้เหล็กน้อยนะสิเพื่อน เราก็เลยจะสร้างสักประมาณ2 3 4 5 6 7 8เอ้ยหมดพอดีเลยฮะ เราก็จะสร้างประมาณสักแบบรอบๆ spawn ช้างอะ spawn ช้างมีกี่แห่งเอ้ยมีจุดกี่จุดมี4จุดใช่ไหมเป็นรอบๆเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้เป็นจุดที่5ไงกลาง เราก็จะทำประมาณอยู่ใน spawn ช้างทั้งหมดเลยเพื่อแบบเราย้ายไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างงี้เราก็สามารถมีเหล็กได้ตลอดเวลา ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะโอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8อ้อ เฮ้ยเห็นจะหมดแล้วอะทำไงดี ก็ลงไปสิรออะไร นะ1 2ตรงกลางดีกว่า สักครู่นะฮะ เกิดนิดหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้แล้วก็ต่อขึ้นมาปึ๊บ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  นี่ก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่หนึ่งนะคะเนื่องจากว่า เย้ย โอเคโอ้โหฟาร์มใหญ่จังเลย เอ้ยรู้สึกหินจะหมดแล้วเนี่ย มาเราเริ่มจะไม่มีหินเหลือแล้วเหรอ ไม่นะ ในระหว่างนี้นะเราก็ทำเสาไป เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่หนึ่งนะคะหมายถึงในคลิปอะนะ ส่วนถ้าใครดูไลฟ์อยู่ก็ดูต่อไปนะกลับมาช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงอะไรที่ง่ายมาก ง่ายจริงๆใช่ง่ายมาก วางน้ำไง ง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ เราก็จะต้องวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนสุดเลย แค่น้ำ2ถังเราก็สามารถทำน้ำ infinity อย่างนี้ได้แล้ว โอเคนะฮะสักครู่โอเคนะฮะ ตรงนี้แปะ แปะ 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 แปะเอ้ย โอเคนะฮะ ฮะ ตรงนี้แปะเก็บเก็บแปะอื้อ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  นะแปะอย่างนี้นั่นเอง นี่พอสุดปุ๊บใช่ไหมมันก็ต้องไปนั่นไงเห็นไหมมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวแต่เราอย่าเพิ่งเปิดรูนะเดี๋ยวเราตกลงไปเองซะงั้น ตรงนี้นะคะขุดขุดขุดนะฮะ ระมัดระวังด้วยวางตรงนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่วางก็ตายนะ อย่างนี้แหละไม่เมาไม่เมา ต่อไปก็คือ เราจะต้องแปะเป็นส่วนข้างบนนี้แน่นแทนนั่นเองนะ เดี๋ยวนะอันนี้คือไม่เกี่ยวนะเดี๋ยว ขอเป็นโครงสร้างก่อน ใช่ใช่อย่างนี้แหละความสูงนี่แหละ ข้างล่างนั้นเดี๋ยวค่อยทุบแล้วกันเนาะ เราก็จะต้องวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวมันเป็นช่วงที่ง่ายอีกแล้วเหมือนกันเลยจ้า เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เรื่อง อันนี้คือเราไม่ต้องวางอย่างนี้ก็ได้นะที่จริงแล้วอ่ะเราขุดออก ตรงนี้วางเป็นสแลบแทนเนาะ เอาอะไรออกดีเอาโชเวลออกก็แล้วกัน นี่อย่างนี้แทนนะฮะเมื่อกี้มัน ลืมไปว่ามันวางน้ำบนสแลบได้ ชีวิตเราก็ลำบากไปอีกขั้นหนึ่งสิ ตรงนั้นน่าเป็นรูโอเคถูกต้อง ไม่แต่ก่อนคือแบบเราวาง น้ำบนสแลบไม่ได้ใช่ไหมเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะได้มันอยู่ข้างๆนี่เลยแต่เดี๋ยวนี้มันวางน้ำบนสแลบกับบันไดได้ไง เราก็ลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปทำให้ตอนแรกเฟลเลย คือที่จริงเราวางแค่บล็อกเดียว อย่างนี้ก็ได้นะ เราก็แค่อย่าเล็งที่สแลบอย่าเล็งที่สแลบเราเล็งที่บล็อกเต็มแค่นั้นแหละนั่นแหละ แต่ก็อยากรู้เนาะถ้าสมมติแบบสแลบมาวางสองอันเป็นบล็อกเต็มอ่ะมันจะวางได้หรือเปล่า ไม่ขี้เกียจทำละ มีความขี้เกียจสู้นะฮะ นะอันนี้วางแค่บล็อกเดียวก็ได้ปึ๊บ ฮะหมด สุดยอด เอ้ยตรงนี้ไม่ต้องขุด เดี๋ยวนะเราต่อขึ้นไปก่อน ตรงนี้เราวางเป็นน้ำ นี่แหละฮะที่เราบอกให้ก็อุตส่าห์เตือนตัวเองละ ก็ที่เราบอกให้เราทำอย่างนี้กระจกไว้ก่อนเนี่ยลาวาจะได้ไม่ดับนั่นเอง นี่เชื่อหรือยังล่ะ อ้าวตาย โอเคนะเราไม่ถนัดเอาไก่ไปมือซ้าย เดี๋ยวนะต่อไปก็คือเราจะต้องมาทำสแลบใช่ไหมทำไมเราไม่เอาต้นคับขึ้นไปข้างบนล่ะ ตรงนี้เราวางสแลบถึงไหนแล้วตรงนี้ไงเนี่ย ขุดบล็อกเต็มออกนะฮะเอาไม่สแลบ เย้เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ คือเราจะต้องวางข้างๆเนี้ยเป็น NPC นั่นเอง ก็วิธีการลงก็นะจะเสี่ยงดวงปะล่ะ เสี่ยงดวงก็ไปเอ้ยรอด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  สูงกี่ชั้นอะ เห็นนะ นี่คือฝา 1 2 3 4 5มาบล็อกนี้แหละ ไม่เราก็วางบล็อกนี้ไปเลยดิ นี่คือวิธีการเสี่ยงดวงนะฮะ เราจะสอนแค่การสร้างตรงนี้เท่านั้นแหละ แล้วอีกไอห้องฝาที่เหลือนี่ก็เอาไปดูในสดก็แล้วกันเนาะ นี่เราก็ทำอย่างนี้นะฮะอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อย่างหน้าเราก็จะทุเรศประมาณนี้นั่นเองนะคะโอ้ยหนาวจังเลย 2 3 4 5อันนี้ก็คือจะเป็นเขตของการวางน้ำนั่นเอง นี่นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ถ้าถูกต้องก็คือมันจะต้องมาบรรจุกันตรงกลางอย่างนี้นั่นเองแต่มันยังไม่ถูกต้อง 100% เนื่องจากว่าน้ำเราหมด ขโมยน้ำอย่างนี้ บล็อกอุดคืนนะฮะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ตรงนี้นะฮะ ก็คือลากให้ NPC อ่ะมันอยู่แค่จุดเดียว นี่คือ1ห้องแล้วนะ จะ7 โมงแล้วเหรอเร็วจังเลย ใครที่ตื่น7 โมงก็ ไม่ได้ดูตอนแรกๆอะนะก็เสียดายด้วย เฮ้ยเราอัดอยู่นี่นะเราจะพูดเรื่องสดทำไมเราเอ้ย ไม่เข้าใจตัวเอง อย่างนี้ปึ๊บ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 ข้างหน้านี้ เฮ้ยมันสูงไป มันสูงไปดื้อ มันสูงไปเปล่า เอามาสูงประมาณนี้ก็ได้เนาะคือ NPC ก็จะแบบ Oh help me I อยู่ข้างล่างสุดเลยอะไรอย่างงี้ มันดูสูงๆผิดปกติแฮะทุกทีไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่ ไม่เป็นไร เนาะไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม ช่วยบอกทีว่ามันไม่เป็นไร ถ้าไม่เป็นไรก็ปักเลยนะฮะ น่าจะสว่างโอเคแล้วอ่ะตรงนี้ โอเคนะฮะเราได้ติ่งดิ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คือเราต้องสร้างติ่งอย่างนี้ไปตลอดเลย นี่เราต้องสร้างติ่งแบบนี้ไปทั้งหมด4ทิศนั่นเอง ซึ่งคุณก็คงไม่ดูใช่ไหมใช่เรารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ดู ฉะนั้นตัดคลิปกลับมาในช่วงนี้นะเราทำแอ่ง4แอ่งเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็คือเปิดใช้ระบบนั่นเอง เปิดใช้ระบบก็ทำอย่างนี้แหละ กระจกก็จะโดนเผาไปบ้าง แปะ เอ้ย อย่างนี้แหละเอ้ยสุดยอดสุดยอด อันนี้คือเราเปิดใช้แล้วนะคะถ้ามี NPC มาปุ๊บ Iron Golem ก็จะเกิดใช่ไหมมันก็จะโดนผลักลงไปในนั้นนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราไป ลากคอ NPC มาดีกว่านะคะ คือเราตอนนี้เราก็ได้สร้างมาตรงนี้อย่างนี้นี่เองนะก็คือจะเป็นการต่อไปที่ฟาร์มเหล็กเลยซึ่งเราจะไปเอา Minecart ก่อนนะ โอเค นะฮะเดี๋ยวเราจะเอา minecart นะขนส่ง NPC นั่นเองนะ ทั้งหมด5คันนะฮะ1 2คันนะคะ3คันอยู่เลยนะฮะโอเคนะคะที่บ้านจำได้อยู่ว่าเราเก็บไว้ที่บ้านด้วย ขาดอีก2คันเนาะ นี่คือหน้าตา ฟาร์มเหล็กนะฮะ3คันนะค่ะไปที่3คันนะฮะ1 2 3โอเคถูกต้องนะฮะแล้วเราก็ <laughs> furnace ไม่ใช่ มาได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะถ่านนะฮะถ่าน where is ถ่าน what is ถ่าน ถ่านคืออะไร โอ้ย มาเอาถ่านนะฮะ เดี๋ยวนะถ่านเราเก็บไว้ตรงนี้ใช่ นี่ไง เอามาเยอะๆเลย ฮะได้เวลาลาก NPC แล้วนะฮะลากคอ NPC นะ นี่คือรางที่เราจะต้องใช้ในการลาก NPC นั่นเอง ซึ่งเราไม่ได้แก้ตรงนี้อ่ะในส่วนตรงนี้โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนั้นเล่า เฮ้ยอย่า เห็นนะ เดี๋ยวตัดรางแต่ตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขุดรางก่อนนะเพื่อความประหยัด โอ้โห ไอห่อเต็มเลย เราจะใช้รางจากตรงนี้ก็ได้นะฮะไม่น่าขุดเลยเนาะ เฮ้ย